พูดไทยได้ ซึ่งในภาพยนตร์เราก็พูดไทย
ก็เรียกได้ว่าในงานนี้นะคะงงกันทั้งงานเลยค่ะเพราะว่าไม่ต้องใช้ล่ามเลยบรอน ปาลาเล่ค่ะนักแสดงชื่อดังจากมาเลเซียมาร่วมเปิดตัวภาพยนตร์แดนสาบรอบสื่อมวลชนเมื่อคืนที่ผ่านมาพูดไทยได้ลื่นไหลมากนะคะจนทุกคนประทับใจค่ะเจ้าตัวบอกว่าคุณแม่เป็นคนไทยแต่ได้ย้ายไปอยู่มาเลเซียตอนแต่งงานกับคุณพ่อในเมืองอาโลเซตารัฐเกอร์ดักนะคะถึงเป็นหนุ่มลูกครึ่งมาเลเซียไทยปากีสถานแต่คุณแม่ไม่เคยบังคับเรื่องการเลือกใช้ภาษาเลยค่ะเพราะอยากให้ลูกเลือกเองค่ะ คุณบอลบอกว่าโตมากับคุณแม่ที่ไม่ได้บังคับให้พูดไทยเลยนะคะแต่เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยรู้ว่าคุณแม่เป็นคนไทยก็เลยสนใจทั้งหนังไทยเพลงไทยค่ะเรียนรู้ตลอดนะคะผ่านการฟังด้วยตัวเองตั้งแต่เด็กๆมีนักร้องที่ชอบมากมายนะคะเช่นพี่เบิร์ดธงชัยวงไมโครทาทายังพี่มอสวงซิลลิฟูร้องได้เกือบทุกเพลงแต่ที่ดีใจสุดๆก็เพราะว่าไม่คิดเหมือนกันนะคะว่าจะได้ใช้ภาษาไทยในงานแสดงในวัย สี่สิบห้า ปีเป็นความภาคภูมิใจค่ะจากการฝึกฝนมาทั้งชีวิตทั้งนี้ยังบอกด้วยนะคะว่าได้พูดภาษาไทยนี่ก็มากที่สุดแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์กับมันแล้วล่ะค่ะ
ก็รู้ว่า ada yang tahu, mostly tahu, mostly tahu. ก็พยายามใช้ภาษาไทยกับที่กองถ่ายที่ที่เวิร์กช็อปแล้วก็ที่โรงแรมอะไรอย่างนี้ด้วย สุดท้ายก็ไปทำงานในกองถ่ายมันก็เริ่มดีขึ้น
อายุ สี่สิบห้า แล้วปีนี้นี่คือเป็นการพูดภาษาไทยเยอะที่สุดในชีวิต
ครั้งแรกใช่ ประมาณนั้นแหละ
ของบรอนเลย
ใช่
รู้สึกดีใจไหมคะที่เราแบบเราพูดภาษาไทยกับแม่มาตลอด คราวนี้ได้ใช้แล้ว
ก็ไม่เชิงนะมันมันก็มีปลื้มในในจุดหนึ่งก็คือมันมันก็เป็นภาษาเราอะนะถึงแม้ว่าเป็นภาษาที่สองหรือว่าภาษารองอย่างนี้แต่แต่มันก็เป็นภาษาที่เราเราใช้กันอยู่ แต่ในเวลาเดียวกันเรามันก็มีมันก็มีความกดดันอยู่ ซึ่งเราก็ไม่อยากให้มันออกมาไม่ดี มันก็กลายเป็นแบบเฮ้ยต้องต้องโอเคนะ ต้องโอเคนะอะไรอย่างงี้
นอกจากพูดภาษาไทยพูดมาเลและภาษาอังกฤษได้แล้วนะคะคุณบอลยังพูดภาษาบาฮาซาอินโดนีเซียได้ด้วยค่ะการพูดได้หลายภาษาเป็นสิ่งที่เจ้าตัวสนใจมาตั้งแต่เด็กๆนะคะก็ไม่คิดเหมือนกันว่าโตมาแล้วจะได้เป็นนักแสดงจนตอนนี้รับงานแสดงทั่วอาเซียนเลยค่ะโดยเฉพาะในอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ค่ะหลายครั้งสื่อบันเทิงทางยุโรปก็ยังเข้าใจผิดนะคะเขียนผิดว่าเขาเป็นนักแสดงหนุ่มชาวอินโดนีเซียทั้งๆที่จริงๆแล้วก็เป็นลูกครึ่งมาเลเซียไทยปากีสถานค่ะแต่ตัดภาพมาที่มาเมืองไทยครั้งนี้หลายคนก็เข้าใจผิดไปเลยนะคะคิดว่าเป็นหนุ่มไทยเต็มร้อยแล้วล่ะค่ะ